เศรษฐกิจไทยไตรมาส 3 ซบเซา ความหวังใหม่สำหรับการเติบโตของประเทศ ธนาคารแห่งประเทศไทยเผยว่าโครงการคนละครึ่ง plus มีผลกระทบต่อการเติบโตของเศรษฐกิจไทยทำให้เศรษฐกิจปี 68 มีความหวังใหม่ในการเติบโตมากกว่า 2.2% ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับประเทศไทยในยุคนี้ที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อมาดูในไตรมาส 3 ก็เห็นว่ามีการชะลอตัวลงจากไตรมาสก่อนหน้าจากการผลิตภาคอุตสาหกรรมที่ลดลงและการลงทุนในภาคเอกชนก็ลดลงอีกด้วยทำให้เศรษฐกิจไม่สามารถเติบโตได้อย่างเต็มที่แต่ถ้ามาดูในเดือนกันยายนก็จะเห็นว่ามีการฟื้นตัวดีขึ้นมาจากการท่องเที่ยวและการส่งออกอิเล็กทรอนิกส์ทำให้เศรษฐกิจมีความเป็นบวกมากขึ้น แต่นี่เป็นจุดที่มีความคาดหวังและความเป็นที่สงสัยอยู่กันเช่นกันการเติบโตของเศรษฐกิจในเดือนกันยายนนี้มีข้อดีและข้อเสียถ้ามาดูจากภาคอุตสาหกรรมและการลงทุนก็จะเห็นว่ามีการลดลงแต่ถ้ามาดูจากภาคการท่องเที่ยวและการส่งออกอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเห็นว่ามีการเพิ่มขึ้นมากขึ้นทำให้เศรษฐกิจมีความเป็นบวกมากขึ้น แต่นี่เป็นจุดที่มีความคาดหวังและความเป็นที่สงสัยอยู่กันเช่นกันการเติบโตของเศรษฐกิจในเดือนกันยายนนี้มีข้อดีและข้อเสียถ้ามาดูจากภาคอุตสาหกรรมและการลงทุนก็จะเห็นว่ามีการลดลงแต่ถ้ามาดูจากภาคการท่องเที่ยวและการส่งออกอิเล็กทรอนิกส์ก็จะเห็นว่ามีการเพิ่มขึ้นมากขึ้นทำให้เศรษฐกิจมีความเป็นบวกมากขึ้น แต่ถ้ามาดูจากอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในไตรมาสที่ 3 ก็จะเห็นว่ามีการติดลบ 0.74% จากหมวดอาหารสดและพลังงานแต่อัตราเงินเฟ้อพื้นฐานยังเป็นบวกซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ต้องสำรวจและติดตามอย่างละเอียดเพิ่มเติม ธนาคารแห่งประเทศไทยได้สอบถามความเห็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับแนวโน้มธุรกิจในไตรมาส 4 ซึ่งผู้ประกอบการก็เห็นว่าภาคธุรกิจจะปรับตัวดีขึ้นมากขึ้นจากมาตรการภาครัฐที่มีส่วนช่วยกระตุ้นความเชื่อมั่นและการใช้จ่ายซึ่งมีโครงการคนละครึ่ง plus เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค แต่นี่เป็นจุดที่มีความคาดหวังและความเป็นที่สงสัยอยู่กันเช่นกันการเติบโตของเศรษฐกิจในไตรมาส 4 จะขึ้นอยู่กับการจับจ่ายใช้สอยจากโครงการคนละครึ่ง plus ถ้ามีการจับจ่ายมากกว่าที่คาดอาจส่งผลให้เศรษฐกิจไทยเติบโตมากกว่า 2.2% ซึ่งเป็นจุดที่ต้องติดตามและสำรวจอย่างละเอียด และนี่เป็นจุดที่มีความคาดหวังและความเป็นที่สงสัยอยู่กันเช่นกันการเพิ่มการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเช่นถั่วเหลืองและข้าวโพดที่จะนำเข้ามาช่วยในการเลี้ยงสัตว์จะมีผลกระทบต่อเกษตรกรไทยหรือไม่ซึ่งรัฐบาลก็มีแนวทางการบริหารจัดการให้แล้วที่จะนำเข้าช่วงที่ไม่ใช่ฤดูการเก็บของไทยเพื่อให้ไม่กระทบกับเกษตรกรไทย แต่นี่เป็นจุดที่มีความคาดหวังและความเป็นที่สงสัยอยู่กันเช่นกันการส่งออกที่เพิ่มขึ้นมาจากการส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยหรือไม่ซึ่งต้องติดตามและสำรวจอย่างละเอียดเพิ่มเติม ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่นโยบายรัฐซึ่งจะมีข้อมูลและความเข้าใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเติบโตของเศรษฐกิจไทยและการจัดการของรัฐบาลในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทย เศรษฐกิจไทยในไตรมาส 3 ซบเซา มีความหวังใหม่สำหรับการเติบโตของประเทศ แต่ก็มีความเป็นที่สงสัยและความคาดหวังอยู่กันเช่นกันทำให้เราเป็นการติดตามและสำรวจอย่างละเอียดเพิ่มเติมเพื่อให้มีความเข้าใจและความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศไทย